สวัสดีค่ะ ชอบSeriesมาแล้วค่ะ หลายคนคงรู้สึกว่าความรักของโฮเย่กับลัวซืออี้เหมือนถนนเมืองไทย หลุมบ่อมากมายกว่าจะเจอทางเรียบนะคะ มาดูตอนต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ เมื่อโฮเย่ไปตรวจที่เกิดเหตุนะคะ พบร่องรอยเลือดของผู้ตาย และจากที่ฝ่ายชันสูตรศพได้บอกว่าผู้ตายถูกทุบที่หัวมากกว่า1ครั้ง แต่ก็ยังหาฆาตกรตัวจริงมาไม่ได้ค่ะ โฮเย่วางแผนล่อเสือออกจากถ้ำด้วยการให้คนไปแจ้งต่อทางการว่าเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด ซึ่งคนร้ายตัวจริงก็ยังป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆนั้น แล้วก็เป็นจริงค่ะ พอตกดึกคนร้ายก็โผล่มาคิดจะฆ่าปิดปากคนของโฮเย่ และโฮเย่กับพวกก็เลยจับตัวคนร้ายไว้ได้ค่ะ เรื่องนี้รู้ไปถึงโอฮูหยินที่คิดไม่ถึงว่าแผนที่ว่ารัดกุมจะถูกโฮเย่จับได้อีก หลัวซืออีพาหลัวเอ้อเหนียงมาดูคนร้ายตัวจริงที่เป็นคนของโอฮูหยินด้วย แสดงว่าที่ผ่านมาหลัวเอ้อเหนียงถูกโอฮูหยินหลอกใช้มาตลอด แต่ความโง่งมจมอยู่กับความริษยาอย่างหลัวเอ้อเหนียง ก็ยังไม่เชื่อในความหวังดีของหลัวซืออีเช่นเดิมค่ะ หลัวเอ้อเหนียงแค้นที่โอฮูหยินหลอกใช้นะคะ เธอส่งจดหมายให้พี่ใหญ่ที่บ้านสกุลหลัว แล้วตัวเองก็ใส่ชุดไว้ทุกข์ค่ะ ไปดักรอโอฮูหยินอยู่ที่หน้าจวน คร่ำครวญถึงความเลวที่โอฮูหยินทำ ส่วนพี่ใหญ่นะคะก็จัดหาบัณฑิตมารับรู้เป็นพยานค่ะ ยิ่งเห็นโอฮูหยินตบหน้าหลัวเอ้อเหนียงต่อหน้าทุกคน หลัวเอ้อเหนียงก็กลายเป็นผู้ถูกกระทำจริงๆ เรื่องราวจบแบบสะใจหลัวเอ้อเหนียงค่ะ แต่หลัวเอ้อเหนียงก็ยังคิดว่าที่พี่ใหญ่ช่วยเธอเป็นเพราะว่าได้ผลประโยชน์เท่านั้น ชีวิตที่ไม่ไว้ใจใครมันอ้างว้างเหลือเกินค่ะ และแล้วเรื่องก็ไปถึงฮ่องเต้ค่ะ ทางสกุลโอกับสกุลเจียงก็มองหน้ากันไม่ติด แต่เรื่องนี้ทำให้เรื่องที่มั่นหมายคนสกุลเจียงให้เจิงเกอก็กลับมาเหมือนเดิม หลัวฮูหยินที่ป่วยหนักก็คงพอจะเบาใจได้บ้าง คำนี้ค่ะหลัวซืออี้เตรียมอาหารเพื่อขอบคุณโหเย่ที่ช่วยเหลือหลัวเอ้อเหนียงให้มีที่ยืนในบ้านสกุลหวังต่อไป และขอบคุณที่ทำเพื่อเธอมากมาย เดิมที่โหเย่ก็ดีใจนะคะ แต่พอเจอคำพวกนี้เข้าก็รู้สึกเหมือนว่าหลัวซืออี้ยังมองเขาเป็นคนอื่น เอาใจเขาเพื่อชดเชยความรู้สึกที่ผิด แค่คิดโหเย่ก็อิ่มแล้วก็ขอตัวจากไปค่ะ ทิ้งให้หลัวซืออี้ไม่เข้าใจการกระทำของโหเย่ผู้ชายวัยทองสินะคะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะทำให้เว่ยกัวกงเข้าใจเจตนาดีของโหเย่มากขึ้น และตัดสินใจที่จะยกเลิกการปิดน่านน้ำเพื่อให้ราษฎรได้ทำการค้าขายกันได้มากขึ้นค่ะ การเปิดน่านน้ำจะทำให้เกิดการค้ากับต่างเมืองสร้างเงินเข้าท้องพระคลังได้มาก แต่มันมีประเด็นที่บ้านสกุลโอนี่แหละค่ะ ทางโอเย่นสิงเองนะคะ ก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะมีการเปิดน่านน้ำเพื่อการค้าเสรี แต่ใช่ว่าพ่อของเขาจิ้งหยวนโหจะเห็นด้วย และมีบางเรื่องที่โอเย่นสิงยังไม่รู้อีกค่ะ หลัวซืออียังคิดหาทางเอาใจโหเย่ เธอคิดจะหัดเล่นดนตรีที่โหเย่ชอบ แต่โหเย่ต้องมาเลิกเล่น เพราะว่ามารับหน้าที่เสาหลักของบ้าน ถ้าเธอเล่นให้โหเย่ฟังก็คงจะมีความสุข เธอจึงพยายามฝึกอย่างหนักเพื่อโหเย่ค่ะ วันนี้หลัวซืออีเตรียมออกไปที่หลินซีเก๋ออีกครั้งเพื่อร่วมงานวันเกิดของอาจารย์เจียน ก่อนจะออกเดินทางก็มาเจอเหล่าฮูหยินที่พอรู้ว่าหลัวซืออีจะไปหลินซินเก๋อก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ เตือนให้หลัวซืออีตระหนักถึงความเป็นฮูหยินของบ้านสกุลสีด้วย และเพราะเหตุนี้ค่ะทำให้หลัวซืออีตัดสินใจบอกอาจารย์เจียน ขอถอนตัวออกจากหลินซีเก๋อ บังเอิญที่โอเยนสิงก็มาร่วมงานวันเกิดเช่นกันค่ะ พอรู้จากอาจารย์เจียนเข้าเขาก็ขอถอนตัวจากหลินซีเก๋อเอง ในระหว่างงานเลี้ยงโหเย่กับหลินปัวนะคะ ที่ผ่านมาเห็นรถม้าของหลัวซืออีจอดอยู่ เดิมทีโหเย่ว่าจะไม่เข้าไปค่ะ แต่หลินปัวอ้างเหตุผลให้เขาเข้าไปจนได้ ที่โต๊ะอาหารหลัวซืออีคิดแล้วคิดอีก ถึงจะเสียดายที่จะไม่มีโอกาสมาที่หลินซีเก๋ออีกต่อไป แต่ด้วยหน้าที่ของเธอนะคะหลัวซืออีบอกโอเยนสิงอีกครั้งว่าขอให้เธอเป็นคนออกไปเอง โอเยนสิงให้หลัวซืออีนึกถึงความรู้สึกเมื่อได้ปักผ้า ได้ถ่ายทอดให้ผู้อื่น หลัวซืออีจะยอมทิ้งความรู้สึกเหล่านี้ไปได้อย่างไร แน่นอนว่าหลัวซืออียังรักงานปักค่ะ แต่เธอก็ต้องเลือกที่จะทำหน้าที่ฮูหยินของบ้านสกุลสี คำพูดเหล่านี้ทำให้โหเย่ที่เข้ามาและยืนแอบฟังอยู่ก็รู้และเข้าใจหลัวซืออีนะคะ เมื่อโหเย่ปรากฏตัวทำให้หลัวซืออีแปลกใจและดีใจที่โหเย่มารับเธอ ก่อนที่ทั้งสองคนจะจูงมือกันออกไปค่ะ โหเย่มีคุยหลังไมค์กับโอเยนสิงแบบเปิดอกเป็นครั้งแรก โอเยนสิงยอมรับค่ะว่าเขาชอบหลัวซืออี แต่เมื่อรู้ว่าเธอเป็นฮูหยินของโหเย่เขาก็พร้อมเว้นระยะห่าง โหเย่ยอมเชื่อใจโอเยนสิง แต่ก็คงไม่อยากให้อยู่ใกล้ฮูหยินของเขาอยู่ดี ขอแถมคู่ของตงชิงกับหลินปัวหน่อยนะคะ คืนนี้หลินปัวพาตงชิงที่ยังเมาอยู่กลับบ้าน ดูแล้วทั้งคู่ก็น่าจะมีใจให้กันแล้วใช่ไหมคะ ทางด้านโหเย่ค่ะพาหลัวซืออีกลับเข้าห้อง หลัวซืออีที่เมามานิดๆนะคะ ก็กล้าชวนโหเย่ดื่มเหล้ากับเธอด้วย โหเย่ก็ยอมค่ะ ระหว่างที่ดื่มกันนะคะ โหเย่ก็เปรียบเทียบหลินซีเก๋อกับที่บ้านสกุลสี หลัวซืออีเลือกบ้านสกุลสีค่ะ แต่ที่เธอผูกพันกับหลินซีเก๋อเพราะว่าตั้งแต่เล็กที่นั่นคือที่ที่เธอรู้สึกอิสระมีความสุขที่สุด พอโหเย่รู้เหตุผลที่แท้จริงนะคะ เขาก็อนุญาตให้หลัวซืออีทำตามที่ใจอยากจะทำได้ตลอดที่มีเขาอยู่ข้างกาย หลัวซืออีที่ได้ยินแล้วก็ร้องไห้ค่ะออกมาว่าทำไมโหเย่ดีกับเธอแบบนี้ ทั้งที่เธอเคยทำร้ายเขาบาดเจ็บเจียนตาย ขอโทษ หลัวซืออีได้แต่พูดคำว่าขอโทษค่ะ โหเย่ก็คิดแต่ว่าการที่หลัวซืออีเอาใจเขาและยอมถอนตัวจากหลินซีเก๋อนั่น เพราะว่าแค่เขาหรือว่าแค่รู้สึกผิดเท่านั้น ถามสิคะโหเย่ถามค่ะ ปากมีไว้ถาม เช้าวันรุ่งขึ้นค่ะหลัวซืออีตื่นมาก็พบว่าโหเย่นอนอยู่ข้างๆเธอ แต่ยังไม่ทันได้หวีดอะไรเลยค่ะ ก็ได้รับข่าวร้ายว่าหลัวฮูหยินอาการหนัก ทั้งคู่ก็รีบไปที่บ้านสกุลหลัวทันที ทั้งหลัวซืออีหลัวอูเนียและหลัวเออเหนียงต่างมากันพร้อมหน้า หลัวเออเหนียงนะคะ ยังด่าว่าหลัวซืออีไม่เลิกค่ะ เป็นที่ระอาแก่ทุกคน พี่สะใภ้ไล่ให้หลัวเอ้อเหนียงไปเยี่ยมแม่ที่ป่วยค่ะ หลัวเอ้อเหนียงถึงได้รู้ว่าแม่ตัวเองกำลังป่วยหนัก หลัวฮูหยินไม่ให้กินยาไม่ให้หมอมาดูอาการ หยางอีเหนียงรู้ว่าตัวเองคงไม่ไหวค่ะ เอาแก้วแหวนเงินทองที่เก็บไว้มามอบให้หลัวเอ้อเหนียง แม่ก็คือแม่ทำทุกอย่างไม่ว่าจะผิดหรือถูกก็เพื่อลูกเท่านั้น หลัวเอ้อเหนียงนะคะ ก็ยิ่งช้ำใจเสียใจที่เห็นแม่ถูกกระทำขนาดนี้ นาทีชีวิตสุดท้ายก็ไม่มีใครอยู่ข้างกายนอกจากเธอค่ะ ในชีวิตหนึ่งของผู้หญิงนะคะ คงไม่มีใครอยากเป็นที่หนึ่งหรือเป็นรองใคร หวังแค่อยากเป็นคนคนเดียวของคนที่รักเท่านั้นเอง ทางด้านหลัวฮูหยินค่ะที่กำลังสั่งเสียเป็นครั้งสุดท้ายเมื่อรู้ว่าหยางอีเหนียงจากไปแล้วก็นึกไม่ถึงว่าจะจากไปก่อนเธอ และพวกสุดท้ายก็คิดถึงแต่หยวนเหนียงที่จากไปค่ะ การจากไปของหลัวฮูหยินและหยางอีเหนียงทำให้พ่อของหลัวซืออีกระทบกระเทือนจิตใจล้มป่วยไปอีกคน ลูกๆมานั่งคุยเรื่องการจัดงานศพนะคะโหเย่ออกหน้าเป็นเจ้าภาพเพื่อเป็นเกียรติแก่หลัวฮูหยิน พี่ใหญ่ให้หลัวซืออีเอาป้ายแม่เข้ามาไว้ที่บ้าน แต่หลัวซืออียังไม่ทันตอบรับค่ะ หลัวเอ้อเหนียงก็มาหาเรื่องเธอ เธอก็ต้องการเอาป้ายแม่เข้าบ้านเช่นกัน แล้วยังปากพร่อยนะคะ พูดเรื่องที่หลัวซืออีเคยคิดหนีการแต่งงานกับโหเย่อีก แต่โหเย่ทำเป็นว่ารู้เรื่องอยู่แล้วค่ะ หลัวเอ้อเหนียงก็พูดไม่ออก แล้วหลัวซืออีก็ถึงได้บอกว่าเธอขอไม่เอาชื่อแม่เข้าบ้านสกุลหลัว เมื่อมาถึงบ้านสกุลสีค่ะ หลัวซืออีพยายามอธิบายกับโหเย่เรื่องที่เธอหนีการแต่งงาน แค่นี้โหเย่ก็รู้แล้วล่ะค่ะว่าเพราะหลัวซืออีสงสัยว่าการตายของแม่เกี่ยวข้องกับบ้านของเขาถึงได้ยอมแต่งงานด้วย โหเย่ก็ผิดหวังที่หลัวซืออีคิดกับเขาแค่อยากจะตอบแทนและรู้สึกผิดเท่านั้น ตกลงแล้วเขามีค่าแค่ไหนในใจของเธอ ว่าแล้วโหเย่ก็เดินจากมาค่ะ มาเจอยี่เกอที่มาตามให้ไปร่วมงานวันเกิดของเหวินอีเหนียง หลัวซืออีที่ตามมาจะง้อก็ได้แต่เสียใจที่สุดท้ายโหเย่ก็ต้องไปที่เรือนอื่น ค่ะหน่วงใช่ไหมคะ หนักใจมาจนถึง EP ที่ 34 ส่งท้ายบทสรุปความรักของเหนียงเหนียงทั้งหลายหน่อยค่ะ หากความรักไม่ทำให้เกิดทุกข์ฉันใด ชานมไข่มุกก็ไม่ทำให้อ้วนฉันนั้น เจอกัน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ